แล้วมันยิงเราได้ด้วยนะคนวาร์ปอะ
คอมผม มา
เฮียผมว่า ที จียังเล่นหล่อยวันนี้ครับพูดตรงเลย
ตายตายเอ ดับเบิลยู
เดี๋ยวพอไปทีเจก็เบื่อเรา
ไอ้เฮียนี่มัน
ไล่งุนไล่งุน
มีที่ไหนให้เลือกก็แหละ
ไล่งุนมีคน
มีทุกเซิร์ฟ
ไม่เดี๋ยวพอไปเซิร์ฟนู้นแม่งเดี๋ยวก็
เฮ้ยซีโฟ
เฮ้ย
ซีโฟ
ตรงไหน
ไม่หมดดิเหรอ
หายแล้วตรงลงรถไม่เป็นไรมันเข้าไม่ได้
ตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัวตาย
ไล่งุนสองตัว
มันระเบิดตรงนี้
ไม่มีทางเข้าไม่เป็นไร
ซ่อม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 
ระเบิดแล้วแตกแล้วนี่
แตกแล้วแตกแล้วมันไม่มีทางเข้าไม่เป็นไร
ตายสาม วางระเบิดตัวตาย
สวยสวยมีมีกระเป๋าปะ
เยอะแม่งระเบิดโคตรโง่ระเบิดผิดทาง
โง่มาทำการบ้าน
ไอ้เหี้ยระเบิดมาแล้วก็ตัดทางตัน
ไถ่ไปเลย
ตันว่าลองวิ่งดูก่อน
เล่นแม่งเลยเฮ้ยหัวแตก
กำแพงแตกกำแพงแตกหน้าบ้านอ่ะ เดี๋ยว
ไอ้เชี่ยวับไปไหนวะ
มาไม่ได้มาไม่ได้
ยึดมองไปและ
เป็นการเจาะที่โง่มาก
เกือบสิบลูกก็หน้าบ้านมันอ่ะ
เออไอ้เหี้ยไปทำการบ้าน
เฮ้ย
บินมีเครื่องบินผ่านบ้านกูทุกวันไอ้เหี้ย
นี่นี่ตรงนี้
ว้าววาชนรถ
เฮ้ย เม็ดเดียวแตก
ใช่สร้างสร้างกำแพงเนี่ยข้างหลังนู้น
กำลังทำกำลังทำนโมกำลังทำ
โอเคโอเคไปดันต่อด้านล่างเดี๋ยว
นนโมทำอยู่ไหม
ครับพี่ผมกำลังทำอยู่
โอเคโอเค ไม่รู้พูดออกตัวไปก่อน
ว่าแล้วกูโดนดักไอ้สัตว์
เอาออกทางขวากับทางข้างหลังอ่ะ
หน้าบ้านเต็มเลยหน้าบ้านเต็มเลยหน้าบ้านเต็มเลยมันดักเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่มันมาที่รูแต่ตัวไอ้นั่นน่ะด้านหน้าที่ลงรถอ่ะ
ตัวเข้ามาในโรงรถละ
ฮะใครเปิดประตู
มันมันมัน
ลงรถลงรถมันไม่ได้ใส่ล็อกนะ
เข้าได้เหรอ
เข้าได้เข้าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใส่ล็อกให้เดี๋ยวผมใส่ล็อกให้
ใส่แล้ว ใส่แล้วคือห้ามเปิดเลย
ห้ามเปิดอะไรเลยอ่ะห้ามเปิดเลยอ่ะลงรถอ่ะ
เข้ามาข้างในลงรถเลยเหรอ
มันอยู่ในรูนั้นเต็มเลยรูลงรถอ่ะ
อ๋อ
ประมาณ
ไอ้เหี้ยผมเปิดประตูทิ้งไว้หน้าบ้าน
อ้าว
หาย
อ้าวชิบหายละ
ไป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 
ปิดหน่อยปิดหน่อย
อันไว้น่ะไม่มีใครอยู่เลย
หน้าบ้านข้างในอ่ะต้องต้องโดดออกมา
ถ้าใครเปิดประตูไว้หน้าบ้านอีกแล้ว
ไม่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 ใช่หน้าบ้านเอ้าแล้วกูหัวแตกได้ไงว่ากูวิ่งอยู่
อืมเอ้า
ใครเปิดประตู
มันเข้ามาข้างในแล้วเข้ามาข้างใน
เข้ามาข้างในแล้ว
ประตูไหนวะ
ข้างในบ้าน
ตรงไหนตรงไหน
หายแล้วผมกำลังซ่อมซ่อมประตูอยู่เอ้ยผมกำลังซ่อมเอาไม้อยู่พี่
ถอยถอยถอยหน่อยนะหมูเล็กถอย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 
ประตูไหนประตูไหน
ประตูหน้าบ้านเลยประตูในตึกในตึกในตึก
ใช่พี่ในตึกเลย
เข้าตึกแล้วเหรอไม่ใช่ผมหลุดแล้วเฮ้ยหลุดอีก
เปิดประตูแล้ว
เอ้าไปยิงกู
เฮ้ยยิงกันเองยิงกันเองไปไปไป
มาอยู่ตรงนี้
ใส่ล็อกแล้วใส่ล็อกแล้วใส่ล็อกแล้ว
มันมันอยู่มันอยู่ทางออกมันอยู่ทางออก
ตาย
หายแล้ว
ใส่ล็อกแล้วใส่ล็อกแล้วใส่ล็อกแล้วเหลือเหลือตัวเหลือตัวในตัวเดียว
มันได้มันอยู่ในบ้านแล้วพี่มันอยู่ในบ้านมันขับ
โดดผมว่าโดดลุกเอาโดดลุกแล้วก็ขึ้นขึ้นโบสถ์ขึ้นโบสถ์
ไม่ต้องเปิดเลย
โดดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์โดดแบบ
ไม่เขาเขาพูดหลายรอบแล้วอย่าเปิดประตูนะโดด
ปุ๊บ
ในบ้านนะพี่
เอาแล้วปุ๊บ
ตายตายผมฟันมันตายผมฟันมันตายแล้วฟันมันตายแล้วโง่เรากูฟันไปดูครับ
หมดแล้วใช่ไหมในบ้านหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปพี่
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดมันใส่ล็อก
ผมสองตัวเลย
พี่พี่ออกมาผมไปซ่อมซ่อมตัวผมไปซ่อมกำแพงก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงแบบไหน
เฮ้ยประตูเปิดหมดเลยตรงเนี้ยยายายา
ประตูนี้ใครเปิดอ่ะประตูนี้ใครเปิดอ่ะไม่ได้ล็อกนะพี่
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ถอดออกถอด
ซ่อมซ่อมซ่อมแป๊บนะ
ตาย
ล็อกล็อกล็อกกันทางนี้กับผมไปเลยพี่
ผมเลือดจะเลือดจะตายเข้าเข้าตรงแตก
แล้วผมโดนยิง
ใครทุบอะไรใครทุบอะไรใครกำลังทุบใครกำลังทุบอะไร
เออตัดไม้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 ไม่มีอะไรตัดไม้ตัดไม้
เข้ามาเต็มเลยนี่
โดนอะไรอ่ะ
โดนไม่ไม่ผมผมจะมุดเข้าไปไงลงรถอ่ะผมผมมุดเจอเจอแม่งพอดีเลยเราเป็นงู
ไอ้เหี้ยกระเป๋าผมกระเป๋าล็อกผมหายอีกแล้วว่ะ
ระวังนะระวังอย่าเปิดประตูนะ
มันเข้ามาถึงประตูไหนแล้ว
ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวรถขึ้นขึ้น ขึ้นยิงบนนี้เลยขึ้นยิงบนนี้เลย
โอ้โหเหี้ยปืนตรงนี้บานเลย
ขึ้นลุกยิงต้องขึ้นลุกยิง
ไอ้เหี้ยเอากล่องมาได้ไหม พี่เอากล่องมาให้
โอเคโอเค
ผมถามทุกคนเลยอ่ะคุณเตอร์
เอาเอากล่องเอากล่องกล่องเอากล่องแป๊บนึงเก็บปืนก่อน
เหลือชั่วโมงครึ่งแล้วสู้
ลองรถตายลองรถตาย
ตาย
หมดหมดหมด
มันดันไม่ให้เราเข้าไปบ้านมันได้แล้วตอนนี้ไม่กลัวเราเลทแล้ว
เอาบ้านตัวเองก่อนเนี่ย
ไม่จะเอาไปมาให้คนเนียนไปคนหนึ่งอ่ะไปไปวีโฟเราผมเลือกของลูกไปที่เนียนเลย
เสียดายนะอยาก
ประเด็นคือออกจากบ้านไม่ได้ตอนเนี้ย
เตียงมันก็มาเรื่อยๆ
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ไหนไหน
ผมโดนยิงจากไหนอ่ะ
กันไว้ก่อนนะผมเอาเอากล่องไปเก็บปืนตรงนู้นก่อน
กันได้กันได้ มาครบตรงนี้อีกคนนึงดิ
ว่าไงพี่
ผมนอนยิงอยู่
เอามาแล้วเอากล่องมาแล้ว
เออตั้งมาเล่าอ่ะ
มานอนยิงมานอนยิงตรงผมคนนึง
ลากใส่เลยลากใส่เลย
โอเค
ไม่เป็นไรกล่องนั้นถ้าเกินเกินเจ็ดสิบโลมันก็แบกไม่ได้แล้วพี่ออกไปแล้วนะ
เฮ้ยผมลากใส่ไม่ได้พี่ทำไมวะของล็อก
ใช่หรอ แป๊บนึงน้องแป๊บนึงน้อง
สร้างสร้างอยู่พี่
ของล็อกของ
สร้างต่อไปสร้างต่อไป
ครับพี่
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
โอเคโอเค
แล้วตั้งอยู่
เอาระเบิดระวังลงรถได้ไหม
ระเบิดไม่มี
ฮะ
มีตัวขึ้น
ตาย โอ้ตายตายแล้วตายแล้ว อย่าระเบิดตาย
คนวิ่งมาในบ้านนะลงรถ
ถ้าจะโดดออกโดดจะ
ยิงได้
มันมันยิงได้แต่ว่ามันเข้ามาได้ไงวะ เออ
เนี่ยตัวสไนแม่ง cover อย่างดีเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ลุกไปได้เลย
ไม่มันเข้ามาได้ยังไงวะ
อ๋อมันเข้ามาทางไหนอ่ะ
มันคานได้พี่มันคานได้
มีใครที่มันห้องน้ำขังบนบ้างอะ
ลงรถแล้วเหรอ
อ๋อมันเข้าทางซ้ายเข้าทางซ้าย
เข้าทางซ้ายเข้าทางซ้ายคานมา
อ๋อ
ใช่ใช่มันเข้าทางนี้
มันคานได้
อ๋อ
ผม
ได้ได้อยู่ได้อยู่ผมครบผมครบไว้อยู่
ยิงผมทิ้งที
แล้วหนึ่งรูเดี๋ยวนะ
สวย
ได้
อัพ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 แข็ง
ทำไม
ซีโร่ยิงผมทิ้งที
ผมเจอตัวสไนแล้วในป่า
อยู่ตรงบันไดเนี่ย
เคลียร์เลยเคลียร์เลย ผมครบ
มันเข้าทางซอกนะมันเข้าทางซอกซอกริมกำแพงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเดินทะลุเหรอวะ
แล้วงงนี่ทำไมมันยิงมันกูยิงมันก่อนเนี่ย
เปิดเปิดเปิดไปไปไปปลอดภัย
ตายบ๊อบ
ในกล่องนี้มีมีปืนนะ
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ใครวะอ๋อไม่เดี๋ยวผมมองไม่เห็นว่ะ
ไม่คุณจะกระเพกทำไมวะเนี่ย
ปืนเต็มเลยตรงนี้ซีโร่ปืนปัก
ไอ้เหี้ยสีเขียวมองไม่เห็นตัว
ไหนวะอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวรับได้นะโม
ตรงหินนะ
ดูให้ผมหน่อยผมสร้างให้
โอเคเดี๋ยวนึงกำลังออกไป
ตาย
ไปไปนะโมไปไป
ไม่เวลามันช้าจัง
ไป search ไป search ไป search
ไปไปไปดูที่ไปดูที่ไป
ไม่
ไว้มันไม่เข้าทิศอ่ะ
ผมบัตรพุ่มนะ
ผมตัดผมตัดผมตัด
ฝั่งนี้โล่งแล้วฝั่งนี้โล่งแล้ว
ตายตายตายซีโร่ยิง
นโมสร้างเลยนโมสร้างเลย
ฝั่งนั้นอย่าทิ้งยังไงมันก็บุกทางนั้นเชื่อกู
โอ้ยเหี้ยโอ้สไนมันเหรอวะที่โดนเนี่ย
ตัวไหนนั้น
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ไอ้เหี้ยผมก็วิ่งวิ่งนะไอ้เหี้ยแม่งตายเฉย
อยู่อยู่บนโบสถ์อีกแล้วอยู่บนโบสถ์ที่เดิมอีกแล้ว
ฮะหลังคาโบสถ์เหรอ
ไม่โบสถ์ที่เดิมนี่บอกไว้แล้วไว้ไม่ได้เข้าดิสที
ผมโดนผมโดน
ว่าเออวัดเข้าไปหน่อยผมจะรูดกระเป๋า
ไม่ต้องก็ได้ถ้ามันตายสองรอบกระเป๋าไม่เกิดมั้ง
น่าจะ
เฮ้ย
ผมจะไป
อยู่ไหน
วาร์ป
ผมจะไปเข้าหลังคาโบสถ์เนี่ย
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยรูปรูปแตกหมดเลย
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรของมันหมดเหมือนกันนั่นแหละ
ตายตายสุดหล่อ
มันยิง
อุ้ยเอ้า
เราให้แอปแป๊บเดียว
มันยิง
ตัวแต่มือสไนมันออก
เออโดนแต่มือสไน
ยิง
อย่าอยู่อย่าอยู่ที่สไนยิงได้ดิ
เราใช่เราต้องวิ่งรอบบ้านอย่างเดียวอะ
ใช่ใช่วิ่งวิ่งเคลียร์ด้านนอกอ่ะ
ไม่แต่มันพ้น
โดนระเบิดตาย
โล่งได้เก็บปืนบนนี้
โอเคครับผมไปถ่ายแล้ว
ใช่ใช่นี่ผมจ่อไปนอกแล้วเนี่ยออกมาด้านนอกนี่แม่งมันมีตัวเปล่าวิ่งเต็มเลย
ไม่เก็บปืนนะเนี่ย
เอามาเก็บปืนแถวบ้านเอา
นโมมีตัววิ่งมาน้องนโมมีตัววิ่งมา
เอาปืนเข้าบ้านนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมองเห็นผมอ่ะ
เห็นด้วยเหรอวะ
เลยตรงกำแพงแตกลง
อย่าอย่าอย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตูลงรถนะ
ตอนนี้มัน
มันเข้าไม่ได้
ตอนนี้มันเก็บปืนข้างในเล่นแล้วนะ
ใช่
มันหมดแล้วอะดิ
ใช่มันหมดแล้วเนี่ย
เราถ่ายได้
ไว้ไว้แค่แป๊บเดียว
นี่ยิงอะไรอ่ะ
ไม่นานไม่นานอีกชั่วโมงครึ่งไม่นาน
มันอยู่ตรงกำแพงแตกนะข้างนอก
โมมันเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยลืม
ครับพี่ครับพี่ผม
เฮ้ย
ผมกำลังเอามันไปตั้งพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีตัวเข้ามาแล้วนะไอ้ลืมไปเลยว่ามันรูแตกที่รูปด้วย
เฮ้ยมันยิง
เฮ้ยพี่ไปยิงอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ่อมใหม่
ไม่
แหลกบอยแหลกบอยตรงผมเลยข้างใน ถ้ายิงได้ข้างหลังก็มีสไน
ตายพี่ไม่ตายพี่
ไอ้เหี้ยมันมีตัวยิงได้ไงวะ
โอ้พี่อาจจะ
ตายตายตายสุดหล่อตายไอ้เชี่ยอ๋ออยู่อยู่บนหัวโอเคมันมันอยู่ตรงไอ้ตรงกำแพงแตกระเบิดผมหมดแล้วไงไอ้เหี้ยไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจริงเอาเขาดิสฮัลโหลเขาดิส
ระวังนะการเดียน
ใครมีกระเป๋าเปล่ามั้งให้กูวิ่งเก็บปืนเล่นดีกว่า
มีกระเป๋าแดงอยู่ตรงเนี้ย
ต้องเก็บปืนมันก่อนนะถ้าไม่เก็บปืน
กระเป๋าซ่อมไม่นี่ผมปะ
เรื่อย
แล้วมันไม่แหลกกันเลยเหรอวะ
ๆปืนเต็มเลยตรงเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งเก็บปืนก่อนอ่ะ
โอ้ค้างค้างค้าง
ผมอยู่ในกำแพงยืนเฉยเลยเมื่อกี้ผมตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังเก็บปืน
เอาอยู่ข้างในเหรอพี่
ตายตายตัวในตาย
โอเคพี่ผมจะไปสร้างใหม่พี่
มีอีกพี่ก๊อฟมี
ตายสอง
ขออนุญาตขออนุญาต
ผมถ่ายแล้วถ่ายเข้าเมืองแล้วตายสองแล้ว
เออผมก็ถ่ายผมถ่ายด้วยผมถ่ายขวาทางซ้ายให้
สี่บิดตายตัวด้านในตายหมดแล้ว
สวยสวย ถ่ายอยู่
โดนลุกออกอย่างเดียวเด้อ
มีใบเมาที่ข้างประตูนี้นี่เต็มหมดเลยกูเก็บไว้แล้ว
ในรถมีในรถมี
ที่ชื่อกูนี่ที่ชื่อกูนี่ในกล่องนี้นี่ปืนเต็ม
ไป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 
มีกล่องไหม มีกล่องไหม หากล่องไหมที่เด็ก
วาร์ปแล้ว
เอพี่เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจ็บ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 
นโมซ้อมต่อนโมเรา
วัดไม่หายเลย
ต้องยิงผมเหรอ
เนาะ ชื่อไม่ขึ้นเลย
นี่นี่อยู่นี่ผมอยู่นี่
อ๋อโอเคเฮียเห็นปุ๊บไอ้สัตว์ก็ยิงเลยชื่อไม่ขึ้น
โอเคพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟดักไว้นะ
เออ
ฮะกูกระโดดจริงๆกูโดนอีกเหรอไอ้เหี้ย เป็นอะไรวะเนี่ยเก็บปืนเก็บปืน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้โหมีตัวกระเป๋ากำลังวิ่งไปบ้านนะ ตรงซีโร่
ไหนตรงไหน
ตรงซีโร่ตายเมื่อกี้ตรงหินน่ะ ไอ้
ตายป่ะแหลกไว้เอ้าผมตายงงๆว่ะ ไอ้เหี้ยแหลกสวิตช์ชัวร์เลย
ต้องโดนลวดหนาม
อยู่แล้วผมว่าเนี่ยมันยิงเราตายแต่เรายิง
แล้วมันสวนกลับมาได้เนี่ย
เออ
เอ้ย
มันเล่นแบบมั่นใจนะไอ้เหี้ยแบบ raid ได้แน่นอนอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยเก็บปืนยังไม่ขึ้นเลยมันยิงไอ้เหี้ย
อยู่ตรงคุณแหลกบอยเลยคุณแหลกเลย
ผมลากคุณเข้าบ้านอยู่
โอเคโอเค
ได้ได้ครับ
มาเอามาเก็บไว้ตรงนี้
ทำอะไรทำเลยทำอะไรทำเลยตอนนี้
โอเค อยู่ในอยู่ในบ้านชั้นสอง sniper
ไปไปทำอะไรทำเลย
แล้วเข้ากล่องหลังบ้านนั่นนี่กล่องปืน
ในเนี่ยเต็มเลยปืนเนี่ยในนี้
โอ้เหี้ยวะ
เฮ้ย มันรู้ได้ไงว่ากูนอนอยู่ตรงนี้
เพื่อนยิง
อ๋อ
มายิงมายิง
โง่มันรู้ได้ไงชื่อ
โอเคโอเคโอเคตรงกำแพง ผมดูให้ได้ผมดูให้ได้ กำแพงชั้นนอก
เก็บปืนอยู่เก็บปืนอยู่ รอแป๊บรอแป๊บ
ตัวสไนแม่งตาดีเกินสไนตาดีเกินไอ้เหี้ย
สไนตาดีมาก
ไม่ใช่ดีธรรมดายิงดีด้วย
ตายไอ้สัตว์
โชคข้างหน้าตัวนึง
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ศพไปเหี้ย
ไอ้ที่ปืนปืนที่สามกิโลอ่ะไม่ต้องเก็บนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ปืนยิงไม่ออก โอ้ปืนกูยิงไม่ออก
เฮ้ยตรงลูกตรงนี้ไม่มีใครแล้วเหรอ
มีมีตัวกระเป๋าวิ่งไปทางรอยแตกนะ ทางเครื่องบินอ่ะ
เหยียบระเบิดตาย เก็บเก็บกระเป๋ามันได้ปะ มันเหยียบระเบิดตาย
ผมตายผมปืนยิงไม่ออกว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงก็โอ้ไอ้เหี้ยแหลกแหลกสวิตช์แน่นอนไอ้เหี้ยสัตว์เนี้ย
ที่รูแตกหลังลงรถอ่ะ
ตกใจหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผม
มันจะระเบิดตายคู่เลย
วางใหม่วางอีกได้ไหมมีไหม
ไม่มีไม่มีระเบิดหมด
คนที่ใครยิงอ่ะ
ขนาดวางจนเกลี้ยงแล้ว
เฮ้ยใครวางใครปาแก๊สมามันเหรอ
กูแตกกูแตก
เฮ้ยหน้าผมหน้าผมตรงเต็มเลยสองตัว
แก๊สมา
ไอสัตว์เลย กูกำลังจะเก็บปืนเลยไอ้เหี้ย
ตรงไหนรูแตกใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่แตก
กูกำลังจะเก็บปืนข้างบนนั้นเต็มเลยเหี้ยปืนข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่ผมกำลังจะเก็บเมื่อกี้ โดนยิงมันแอบ
มันมาจากข้างบนพี่
ไม่ไม่มันนอนอยู่ที่หน้าไอ้รูแตกว่ะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยนี้
ไอ้เหี้ยนี่วักหาย
มีคนมาครับมีคนมา เอ้าผมโดนในบ้านยิงเหรอ
มีตัวในบ้านมีตัวในบ้านมันยิงผมเมื่อกี้
เหี้ยแล้วกูไปเตะทำไมนี่
เฮ้ยใครโดดร่มลงมาวะ
ไหวเปล่า
เฮ้ยเปิดเปิด
โอ้ยกูเบื่อทนายละสัตว์
โดดเข้าบ้าน
ประตูฝั่งไหน
ผมออกไม่ได้นะเพื่อน
ประตูฝั่งไหนบอกหน่อย
ดูแล้วดูแล้ว
ไปแล้วนะด้านในอ่ะ
เออผมผมเคลียร์ไปแล้วนะ เออในใน ในบ้านเล็กในบ้านเล็ก นโมไล่ป่าทีละชั้นเลย
เข้ามาเหรอ
ต้นไม้อะไม้เอาในกล่องข้างใน
ที่นโมซ่อมมันโดดเข้ามานะ สัตว์เที่ยนี่ดักเหรอเย็นแม่
มันอยู่หน้าบ้านตรงไหนบอกทีดิ
อยู่ตรงรอยแตกรอยแตกรอยแตกหนักหนักรอยแตกเลยหนักรอยแตกเลย
ทำไมกล่องปืนในบ้านเราระเบิดล่ะใครทำอะไรกับปืนเนี่ย
มันยิงไอ้นี่เข้ามา
ที่ผายแล้วแล้วกูจะเอาปืนไปเก็บไว้ไหนวะเนี่ยนโมปิดทาง
ในโบสถ์ในโบสถ์เนี่ยน้ำยิงเข้ามาได้ด้วยเหรอ
ถอดแม็กออกก็ได้ครับ ถอดแม็กออกแล้วก็ปาแม็กทิ้ง
ผิดไปเนี่ยจะพังหมดเลยเนี่ย
ตายแล้ว
อ๋อแต่ตอนที่มันเข้ามาไง
นี่ไงทนายโอ้โหไหม
ไม่ตัวมันตัวมันหยุดนิ่งพี่ก๊อฟแล้วมันยิงเลย
เฮ้ย มันวาร์ป
มันเห็นเราวาร์ปไงแต่ตัวจริงอะตัวเรานิ่ง
นโมนโมนี่มันกระโดดข้ามมาได้นี่น้อง ลุกมาได้
ไม่วาร์ปเลยเหรอลูกพี่ เล่นกันยังไงวะเนี่ย
น้ำมัน
ไอ้เหี้ยผมว่าผมต้องไปถ่ายทนายอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่ ถ้ามีทนายเราเล่นยากไอ้เหี้ยดูแล้ว ยากเลย
เฮ้ย ใครยิงผมวะ
ตายเขาปิดตัด
ผมอยากอยากรอยแตก
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยตัวแม่งเสือกกลับไปที่เดิมไอ้เหี้ยแล้วกูตาย วิ่งเข้ามาในกำแพงแล้วแท้
ทำไมกล่องในไอ้นี่มัน
ใครใครยิงผมได้ยิงหน่อย
ๆไม่ไม่ไม่ก็มีตัวตัวไอ้ตัวนั้นเข้ามาไงมันเหยียบระเบิดระเบิดเราอยู่ตรงกล่องพอดีเลย
อ๋อมันเหยียบระเบิด
เออ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันชื่อไม่ขึ้นไอ้สัสเกือบยิงแล้วเมื่อกี้
ยิงยิงผมเก็บปืนอยู่
โอ้โหคุณซิโร่ผมโคตรวาร์ปเลยเมื่อกี้ ถ้าคุณซิโร่ไม่เปิดรับผมผมวิ่งชนประตูกับพี่มาร์คไปเลยนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยตัว อาร์ ทู ดี ทู นี่มันวิ่งยังไงวะเนี่ย
ไอ้ ยี่สิบสี่อะไรที่เรียกว่า
ยี่สิบบิตเหรอ
ยี่สิบสี่อะไรแปลกๆอ่ะ
เออ
นี่เขาใกล้ตัวไม่ทีไรแม่งวาร์ปตลอดเลย
กูไถดีกว่าไอ้เหี้ยกูไถทนายแล้วไอ้เหี้ยแม่
ไอ้ บี โอ บี โอ วี ไม่ค่อยวาร์ปนะผมวิ่งเข้าไปอ่ะ ตัวมัน
ไม่งั้นตีเราเล่นไม่ได้
ปกติเลย
จากที่ไม่ตายก็ตายเพราะทนายเลย
ตายตาย sniper
เฮ้ยผมโดน snipe ยิงเว้ย
เออใช่อยากไม่ตายต้องตายทนายนี่แหละไอ้เหี้ยมันต้องไถทนาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปพี่ไปเลยพี่
ทำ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 ตอนนี้อะไรคิดว่าดีทำก่อนทำก่อน
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไปยิงที่คอในออกไปที่อื่น
ใช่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 
นั่นแหละผมเอาออกมาสองรอบ
โดดครับโดดแล้วก็ไปฟันมันมันมันนอนอยู่ป่าปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดว่าดีทำเลยตอนนี้เพราะว่า
ตายตาย
มัน เกินควบคุมแล้ว
มันหมดแน่ถ้าเกิดวันนี้เรามันมัน raid เราไม่แตกมันหมดแน่
ใช่ ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี ออกฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ออกฝั่งนี้
เปิดประตู
ออกฝั่งนี้นะ
เปิดประตูนะเข้าไปโดดแล้วนะไอ้ลูปไอ้นั่นน่ะทางออกในโรงรถอ่ะ
โอเค
ผมไปไถผมไปไถแล้วผมรู้แล้ว
เออใคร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 ให้มันยิงรอดทีดิผมเป็นอยู่หน้าโรงบินแล้ว
อ่าผมผมให้ผมรอให้เอาหนึ่งนะ
หาปืนก่อน
ปืนอยู่ในกล่องข้างโบสถ์อ่ะ
ในในในนี่ก็มีนะในรูปนี้ก็มี
ตายพี่
ติดหลังบ้าน
ซ้ายซ้ายเฮียซ้าย
เอ้าบังอีกแล้ว
ทางนี้เฮีย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ snipe ก่อน
โอ้เซิร์ฟเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ตายเหรอ
ตายพี่มันลบสามตัวเลยพี่ตายหมดเลย
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
อ่าเตียงเตียงอยู่ข้างหน้าเตียงอยู่ข้างหน้ายิงไปเลย
ถลอกแล้วถลอก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโค้งฝั่งนี้มันไม่ไหวแล้วมันไหลเข้ามาเรื่อยต้องไม่เคลียร์
โอ้ยเอ้ย
ตรงรถมันวิ่งมาไม่พักเลย
ลงรถเข้ามาไม่ได้ ลงรถ
ใครจะเตียงก็
กำลังมากำลังมา
ตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ยากันยุง เอ็ม ยี่สิบสี่
มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไถ เล่นเล่นรับไม่ไหวแล้ว
มันก็เจอแล้วอ่ะ
อ่า เอ็ม ยี่สิบสี่อยู่ข้างหลังบ้าน
โอ้ยตัวกูตกบ้านโอ้โวยเอ้ย
มันก็ยิงแล้วใช่ไหมตัวไหนอ่ะ
เออ ใช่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 
ไอ้เหี้ยวาร์ปโดนรถหนามตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ผมก็ว่าเหมือนกันไอ้เหี้ย
แม่งวาร์ปพุ่งชนรถหนามแล้วกูจะรั่วไอ้สัสเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกล่องด้านใน
สไนเปอร์ สไนเปอร์ตาย
ทนายตายทนายตาย
ข้างบนก็ได้ปะ
หน้าแหลกบอย อยู่ตรงประตูครับ
เฮ้ยกล่องปืนหาย